สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะเริ่มแล้วสำหรับเทศกาลงานทุเรียนภูเขาไฟ และของดีศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดให้ชมชิมช็อปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟ และของดีศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุชาติกลิ่นทองหลางเกษตรจังหวัดศรีสะเกษและนายเกษมสารศรีพลทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนำเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษจาก สาม อำเภอประกอบด้วย อำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษณ์ และอำเภอศรีรัตนะ รวมถึงประชาชนร่วมให้การต้อนรับ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารภาครัฐ ภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติและเจ้าหน้าที่ ร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้เป็นจำนวนมาก นายสุชาติกลิ่นทองหลางเกษตรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า จังหวัดศรีสะเกษเป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งหนึ่งของอีสานใต้ เพราะนอกจากเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ หอมแดง กระเทียม ที่มีคุณภาพมาตรฐานจนได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ แล้ว นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งปลูกผลไม้คุณภาพดี โดยเฉพาะทุเรียน เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัด และได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เนื่องจากปลูกในพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์จากดินลาวา และความชุ่มชื้นแนวน้ำเทือกเขาพนมดงรัก ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์ อำเภอขุนหาญ และอำเภอศรีรัตนะ ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษจึงเปรียบเสมือนหัวรถจักรสำคัญ ที่ขับเคลื่อนภาคการเกษตร รวมถึงภาคการท่องเที่ยวและการบริการเช่น ที่พัก ร้านอาหาร และอื่นๆให้ได้รับประโยชน์ไปด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลผลิตทุเรียนภูเขาไฟ ออกสู่ตลาด สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ตัน มูลค่าผลผลิต ส พันแปดร้อยห้าสิบหกล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท จังหวัดศรีสะเกษจึงได้กำหนดจัดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟและของดีศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพ เพิ่มช่องทางการตลาด อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ภายในงานประกอบด้วย การจำหน่ายผลผลิต ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน จากเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มโอท็อป วิสาหกิจชุมชน อย่าง Smart Farmer และกลุ่มองค์กรเกษตรกร นำมาจำหน่ายโดยตรงให้กับผู้บริโภค และนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร อาหารจากทุเรียน และสิ่งประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากทุเรียน และสิ่งเหลือใช้จากทุเรียนอีกเป็นจำนวนมาก นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า จังหวัดศรีสะเกษได้ขับเคลื่อนวาระจังหวัดเพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน บรรลุวิสัยทัศน์ ดินแดนเกษตรปลอดภัย การค้าการท่องเที่ยวครบวงจร ซึ่งจังหวัดได้ให้ความสำคัญกับสินค้าทางการเกษตร โดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นผลไม้ที่ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ที่มีรสชาติหวานมัน มีกลิ่นหอมปานกลาง เนื้อละเอียดเนียนนุ่ม แห้ง สีเนื้อเหลืองสม่ำเสมอทั้งผล ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้ให้กับเกษตรกร และทุกภาคส่วนในจังหวัดอย่างทั่วถึง จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป เที่ยวชมชิมช็อปทุเรียนภูเขาไฟ ในงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟและของดีศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ